พระเจ้าทรงไม่ใช่มนุษย์ที่จะมุสา และไม่ได้ทรงเป็นบุตรของมนุษย์ ที่จะต้องกลับใจ พระองค์จะไม่ทรงทำตามที่ตรัสไว้แล้วหรือ พระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จตามที่ทรงลั่นวาจาไว้แล้วหรือ ดูสิ ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาให้อวยพร เมื่อพระองค์ทรงอวยพร ข้าพเจ้า ก็ไม่อาจเปลี่ยน จะไม่มีความทุกข์ในยาโคบ ให้ทรงเห็น และในอิสราเอล จะไม่ทรงพบความลำบาก พระยาเวห์พระเจ้าของเขา สถิตกับเขา และเสียงโห่ร้องถวายพรพระราชาอยู่ท่ามกลางเขา พระเจ้าทรงนำพวกเขาออกจากอียิปต์ ทรงเป็นเหมือน เขาโคกระทิงเพื่อเขา ดังนั้น ไม่มีเวทมนต์ใด อาจกระทบยาโคบ ไม่มีของขลังใดอาจทำร้ายอิสราเอล บัดนี้ ยาโคบ และอิสราเอลจะได้รับคำบอกกล่าว ว่าพระเจ้าได้ทรงทำสิ่งใด สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า พระเจ้า องค์นี้ ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพร ผู้ที่จงรักภักดี ผู้ที่สัตย์ซื่อ ผู้ที่เชื่อฟัง ผู้ที่นมัสการพระเจ้าองค์เดียว จงได้รับพระพร จงมีพระพร จงสุขสงบ คลังของเขา จงเต็มไปด้วยของดี พระเจ้าจะทรงต่อสู้แทนเขา พระองค์จะทรงช่วยเหลือเขา แม้ในขณะที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าจะทรงปรากฏกับเขาที่นั่น เพื่อช่วยกู้เขา ไม่มีอำนาจไหนที่ยิ่งใหญ่กว่าฤทธิอำนาจของพระเจ้า แม้แต่ยมทูต ทูตแห่งความตาย ถ้าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาต ก็ไม่สามารถขโมยชีวิตไปจากเขาได้ สาธุการแด่พระเจ้า พระองค์เจ้าข้า เช้าวันนี้ข้าพระองค์ขออวยพรแก่ผู้ที่พระเจ้าทรงประทับตาเขาไว้เป็นคนของพระองค์ คนที่ไม่ประพฤติตามอย่างคนในโลกนี้ คนที่เขาของเขาหมอบลงอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่เสมอ คนที่ยกพระนามของพระองค์ขึ้น คนที่ยอมถ่อมตัวลง เพื่อให้พระองค์สูงขึ้นในชีวิตของเขา คนที่กลับใจใหม่ หันหลังให้กับความบาป คนที่ให้เกียรติแก่บิดามารดา คนที่แสวงหาพระเจ้า ไม่เพียงแค่แสวงหาพระพร แต่แสวงหาที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ข้าพระองค์ขออวยพรคนเช่นนี้ ชีวิตของเขาจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย ชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยพระพร พระเจ้าจะทรงจัดสรรหาทุกอย่างที่ดีที่สุด เพื่อชีวิตของเขา ดีที่สุดสำหรับเขา การช่วยเหลือของพระเจ้า ไม่เคยล่าช้าไป สำหรับคนเช่นนี้ พระองค์จะทรงสถิตกับเขา และจะทรงนำพาเขา ไปยัง ที่อันอุดมสมบูรณ์ พระองค์จะทรงช่วยกู้เขา เมื่อยามที่มีศัตรูรุกราน พระเจ้าจะต่อสู้แทนเขา และพระสัญญาของพระเจ้าทุกข้อทุกตอน จะเป็นจริง ในชีวิตของเขา เขาจะมีชีวิตอยู่จนแก่งอม ด้วยสันติสุข คนจะเรียกเขาว่า ผู้ได้รับพร และพระวิญญาณของพระองค์ จะทรงสถิตกับเขา ขอให้ผู้ที่ ไม่เคยยอมปล่อยให้พระสุรเสียงของพระเจ้านั้น ละเลยไป ถูกทอดทิ้ง พระดำรัสของพระองค์ จะไม่ถูกทอดทิ้ง พระนามของพระองค์ จะถูกยกขึ้นเหนือชีวิตของเขา เขาจะต่อสู้ ต่ออบาย ต่อสิ่งที่เป็นศัตรูที่อยู่ภายในเขา เพื่อเขาจะได้ถวายพระเกียรติพระสิริแด่พระเจ้า สูงสุด เขาคือคนที่ถูกแยกออก จากโลกนี้ เป็นผู้ชอบธรรม โดยทางความเชื่อ และโดยการดำเนินชีวิต เขาแสวงหาความชอบธรรมของพระยาเวห์ หัวใจของเขา เรียกร้องหาพระองค์ เขาแสวงหา ที่จะรู้น้ำพระทัย แสวงหา พระพักตร์ของพระองค์ ชีวิตของเขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ เกิดผลทุกฤดูกาล แสงแดด แผดเผา ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ รากของเขา หยั่งลึกลง ในความสัมพันธ์ กับผู้ที่ทรงประทานชีวิต ข้าแต่พระเจ้า เช้าวันนี้ ลูกขอทำหน้าที่ในฐานะผู้รับใช้ของพระองค์ ที่จะอวยพระพร และลูกขอ ใช้คำอธิษฐานของลูก ที่จะเรียกร้องคนของพระเจ้าให้กลับมาหาพระองค์ และถวายสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่สุด คือหัวใจ แห่งการเชื่อฟัง ลูกขอเรียกร้อง บรรดาธรรมิกชน ให้กลับมาหาพระเจ้า และสวมสภาพใหม่ ทิ้ง สิ่งเก่าๆ ความคิดเดิม ค่านิยมเก่า และยอมที่จะสวมสภาพใหม่ ยอมที่จะสวม เสื้อผ้าชุดใหม่ เสื้อคลุมชุดใหม่ นั่นคือการดำเนินชีวิต อย่างผู้ชอบธรรม ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร เขาจะไม่ขาดพระพรเลยพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพร ขอพระเจ้าทรงอวยพร เขาจะมีชื่อเสียงดี ในโลกนี้ เขาจะเป็นผู้ที่ ประพฤติตาม และเขาจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงดี เพราะเหตุของการที่เขาดำเนินชีวิตแห่งการเชื่อฟัง พระบิดาเจ้าค่ะ เพื่อพระเกียรติพระสิริจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว มนุษย์ผู้ใด ที่แย่งเกียรติไปจากพระองค์ ขโมยเกียรติไปจากพระองค์ คนแบบนั้น จะถูกสาปแช่ง ผู้ที่กลับใจใหม่ และตัดสินใจ ตลอดชีวิตของเขา จะไม่ขโมยเกียรติไปจากพระองค์ จะถวายเกียรติแด่พระองค์ จะยกย่องเชิดชูพระองค์ ไม่มีความดีใด ไม่มีความสามารถใด ที่สมควรที่จะโอ้อวด ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นเพียงแค่ผงคลีดิน พระเจ้าผู้ทรงปั้นแต่งข้าพระองค์ต่างหาก ที่สมควร ที่จะได้รับพระเกียรติ ข้าพระองค์ทั้งหลาย เดิม ไม่ได้มีชีวิต เพราะข้าพระองค์ เป็นเพียงแค่ผงคลีดิน แต่พอพระเจ้าทรงระบายลมปราณของพระองค์ ทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์ ทรงทำให้ข้าพระองค์มีชีวิต ข้าพระองค์จึงมีชีวิต ทรงใส่ ความสามารถ พลัง ของประทาน ข้าพระองค์จึงสามารถทำ สิ่งต่างๆเหล่านั้น ตามชอบพระทัย โดยพระคุณของพระเจ้า ข้าพระองค์จะขอถวายสาธุการแด่พระเจ้าเรื่อยไป พระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพระเจ้าต้องเล็กลง ข้าพระองค์จะเล็กลงไปเรื่อยๆ เห็นความสำคัญของตนเองน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่พระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ขึ้น ในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่หลงลืม ว่าสิ่งที่ข้าพระองค์ได้รับ ล้วนเป็นพระคุณ เพราะพระเจ้าทรงอวยพร ข้าพระองค์จะไม่เพียงแค่ ตกแต่ง หรือประดับกาย ด้วยเสื้อผ้า ที่ดูสวย ดูดี ข้าพระองค์จะไม่แสวงหาสิ่งเหล่านั้น แต่ข้าพระองค์จะประดับกาย ด้วยผ้าคลุมแห่งความชอบธรรม เพราะพระเจ้าทรงพอพระทัย พระวจนะของพระองค์บอกว่า เพราะเราบริสุทธิ์ เจ้าทั้งหลาย จงบริสุทธิ์ และทูตสวรรค์ ก็ร้องสรรเสริญ พระเจ้า ว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ผู้เดียวที่ทรงสมควร ผู้เดียวที่สมควร คือพระเจ้าพระยาเวห์ ขอพระเกียรติพระสิริ เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอคำสรรเสริญมีแด่พระองค์ สรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซู อาเมน